คลิปวิดีโอธรรมะสั้นๆที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตะวันมีชัย จังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาศูนย์รวมใจ ศูนย์เผยแผ่ธรรมะ ศูนย์เชื่อมสัมพันธ์ไมตรี ที่ดีงามไทยกัมพูชา วันนี้ก็ มาสนทนาธรรมกัน ในหัวข้อ รักษาใจ รักษาอารมณ์ให้ผ่องใส เพื่อสมบัติใหญ่จะไหลมาเทมา วันนี้ก็จะมา <coughs> เล่านิทานเรื่องหนึ่ง เช่นเคย นิทานเรื่องนี้คือเรื่องหลวงพ่อสามรูปชื่อหลวงพ่อ ความรักหลวงพ่อร่ำรวยแล้วก็หลวงพ่อ สำเร็จหลายท่านอาจจะเคยฟัง ก็เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน <coughs> ก็คือมีครอบครัวหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ยกำลังทานข้าว พอมองไปนอกบ้านน่ะซึ่งมีกระจกก็เห็นหลวงพ่อสามรูป หลวงพ่อสามรูปเนี่ยนะมีคนมีมีความเชื่อว่าถ้าหลวงพ่อร่ำรวยเขาเข้าบ้านใคร บ้านนั้นก็จะมีแต่ความร่ำรวย หลวงพ่อที่สองคือหลวงพ่อสำเร็จมีความเชื่อว่าใครที่ให้หลวงพ่อสำเร็จเข้าที่บ้าน ก็จะมีแต่ความสำเร็จในการงาน หลวงพ่อองค์ที่สามก็คือหลวงพ่อความรัก ถ้าใครนิมนต์หลวงพ่อความรักให้เข้าในบ้านก็จะมีบ้านนั้นก็จะมีแต่ความรักความอบอุ่นความสุขอย่างแน่นอน พอสามท่านนั้นก็เลย พี่ สามีภรรยา สามีก็เลยบอก เธอเนี่ยไปเรียกหลวงพ่อมาหลวงพ่อตาคม ฝ่ายภรรยาก็เลยออกไป ออกไปก็เลยหลวงพ่อพ่อ พอไปเรียกหลวงพ่อบอกว่า <coughs> เข้าไปไม่ได้ทั้งสามได้แค่องค์เดียว เธอจะเลือกองค์ไหน องค์ความองค์สำเร็จหรือองค์ร่ำรวย ภรรยาก็เลยรีบเข้ามาปรึกษากับสามีว่าหลวงพ่อท่านบอกแบบนี้เนี่ยเอายังไงดี ฝ่ายสามีอยากร่ำรวยก็เลยบอกว่า ให้หลวงพ่อร่ำรวยมาสิเราจะได้รวยๆ ฝ่ายภรรยาบอกไม่ได้ฉันอยากฉันอยากสำเร็จฉันอยากให้หลวงพ่อสำเร็จเข้าที่บ้าน ก็เลยโต้เถียงกันปกติสองคนนั้นไม่เคยครับไม่เคยเถียงกันแต่วันนี้เถียงกันเสียงดังขึ้นดังขึ้นลูกก็เลยร้องไห้ กราบพ่อแม่จับขาพ่อแม่ พ่อแม่ หยุดเถอะ ผมไม่ต้องการหลวงพ่อร่ำรวยผมไม่ต้องการสำเร็จผมต้องการหลวงพ่อให้หลวงพ่อความรัก พ่อแม่จะให้ความรักหนูได้ไหม พอแม่ได้สติก็เลย ตามลูกอ่างนั้นไปไปเรียกหลวงพ่อสำเร็จมาได้สักความรักมา พอไปเรียกหลวงพ่อแห่งความรักเข้ามาหลวงพ่ออีกสองรูปคือหลวงพ่อสำเร็จกับหลวงพ่อรวยเนี่ยร่ำรวยเนี่ยเดินเข้ามาด้วย ฝ่ายภรรยาก็งงอ้าว หลวงพ่อไหนบอกว่าเขาได้รูปเดียวไงใช่ถ้าเธอเลือกหลวงพ่อสำเร็จก็ได้แค่องค์เดียวถ้าเธอเลือกหลวงพ่อร่ำรวยก็ได้แค่องค์เดียวแต่นี่เธอเลือกหลวงพ่อแห่งความรัก ฉันทั้งสองรูปก็เลยมีสิทธิ์เข้ามาด้วย เห็นไหมจ๊ะดังนั้นเนี่ยครอบครัวใดก็ตาม นะอย่าลืมให้ความรักความอบอุ่นระหว่างครอบครัว นะระหว่างลูกระหว่างสามีภรรยา นะโดยเฉพาะช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยรักษาใจให้ผ่องใสแล้วก็ ให้ปิยวาจาคำพูดที่ดีซึ่งกันและกันคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจสร้างความดีซึ่งกันและกัน นะ ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะช่วงนี้ก็อย่าคิดมาก โลกเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องของโลกเราก็รักษาใจของเราให้ผ่องใสและชีวิตเราก็จะได้ผ่องใสเหมือนใจที่เราคิดอย่างแน่นอน เพราะว่า เมื่อสองสามวันก่อนที่กัมพูชานะมีเหตุเกิดขึ้นที่น่าสลดใจอย่างยิ่ง ก็คือฝ่ายสามีเนี่ย โมโหภรรยา ด่ามากก็เลย ก็เลย เอามีดเนี่ยแทงแทงภรรยาเสียชีวิต แล้วก็โมโหลูกอีก อายุสามขวบร้องไห้ก็เลยโมโหเตะลูกจนตาย และไอ้ลูกอีกสามคนเก้าขวบกับ หกขวบเป็นลูกแฝดเนี่ย ก็ห้ามลูกออกจากบ้านก็เลยเอาผ้าห่มเอาอะไรมาจุดมาเทน้ำมันแล้วก็ราดแล้วก็เผา ตายทั้งห้าคนเลย ภรรยาคนหนึ่งแล้วก็ลูกอีกสี่คน นี้บ่งบอกถึงความใจร้อนความ ความไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ ดังนั้นก็เราท่านทั้งหลาย จงรักษาใจมีอะไรก็ใช้สติระลึกถึง สม่ำเสมอว่าเราเป็นใครเราทำอะไรอยู่ นะแล้วก็สัมปชัญญะไตรตรองเหตุผลว่า มีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องเอาเหตุผลเอา ความดีมาสู้ แล้วก็ ใช้หลักธรรมอีกสองข้อก็คือหิริโอตตัปปะต้องมีความละอายแก่ใจ ละอายต่อความชั่วแล้วก็เกรงกลัวต่อบาปสิ่งใดที่ทำแล้วเนี่ยความเดือดร้อนเกิดขึ้นกับเราเกิดขึ้นกับชาวโลกเกิดขึ้นกับคนรอบข้างก็จะไม่ทำ ทำแต่ความดี พูดดีคิดดีพูดดีทำดีแล้วชีวิตก็จะได้มีความสุขอย่างแน่นอน เพราะบุญเป็นเบื้องหลังของความสุขความสำเร็จดังมีบทกลอนตอนหนึ่งได้แต่งไว้ว่า บุญนี่หรือคือทุกสิ่งบันดาลจริงสิ่งดีงามบุญช่วยข้ามภพสามอย่าเหยียดหยามคำว่าบุญบุญนี้มีเล็กน้อยทำบ่อยๆจะเกื้อหนุน แม้เล็กก็เป็นบุญจะเกื้อหนุนตราบนิพพาน ดังนั้นอย่าลืมทานศีลภาวนา สวดธรรมจักรรักษาใจให้ผ่องใส ชีวิตก็จะได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ขอเจริญ โชคดี ชีวีมีสุขกันทุกท่านนะเอาละทานนะบัตร